ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
มีชาลี
เนาะ โอเคละ โอเคละ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ดีลให้แล้วใครกดมาใครกดอะไรมา โอเค ออฟออฟออฟ แล้ววันนี้คนชื่อออฟหลายหลายคนมากแล้วใครเรียกออฟทีก็หันที
ขอโทษนะออฟ ขอโทษนะออฟเนี่ย คนมันกวน
ไอออฟไอ
ปากกาหายไปด้าน
แล้วทีมงานก็ออฟชื่อออฟด้วยเยอะด้วย ใครอ่ะ
เบนค่ะเบนเมื่อกี้ถ่ายอยู่ตรงเนี้ยเราไปไหน
พี่เสื้อลายอย่าบัง เออครับเดี๋ยวรอ ก่อนรอก่อน ไอออฟไอออฟ
เอาแอมข้าวแอม
พี่แอมอ่ะ
ประกวดรองเท้าหน่อยแล้วกันคู่นี้แม่ดำกับขาวมาเชียร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวตรงนี้มันบังอ่ะพี่มันดำเงาดำ บังไฟบังไฟ สปอตไลท์หน่อยค่ะ หนึ่งสองสาม
น่ารัก
โอเคค่ะ
พี่แอมครับ
เลิกถ่ายตั้งนานแล้ว
ถ่ายไม่ถ่าย
แอม อากอด
พี่แอมครับ ทองแท่งนั้นน่ะทองแท่งนั้นว่าไง
ทองแท่งนั้นเหรอ
ทองแท่งนั้นน่ะ
พี่แอมได้ฝากทองแท่งนั้นนะคะไว้ที่คุณบอลแล้วนะคะส่วนจะทองแท่งนั้นจะไปสมทบในการขอสาวคนไหน อย่าไปใบ้เขาอย่าไปใบ้เขาขอสาวคนไหนก็
เอาเหรอโอ้มือข้อมือล็อกข้อมือล็อกนะครับ โอโมโอโม ขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้แบบ ข้อมือมันแบบ โอ้
อะไรลูก
หยอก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 นะครับ ใครไม่เอาไปตัดเดี๋ยวโดนอีกนะ
ตายแล้ว
เอา
ตายแล้ว
อย่าลืมนะครับ กาวผมที่ขายไว้นะครับกล่องละ1กุหลาบอย่าลืมนะ จงมาได้เรื่อยๆนะครับ กาวกระป๋องละ1กุหลาบ กาวกระป๋องละ1กุหลาบเท่านั้นนะครับใคร อันนี้พี่น้องนะครับใครเอาไปแบบจับคู่เตะเดี๋ยวเบิ้ล พี่เบิ้ลบอกว่า
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์พี่แน็ก
เดี๋ยวกู ถีบหน้าแม่งบอกกูกับขุยอันพี่น้อง นะครับ
เบิ้ลพาไปหาแน็กไหมต้องพาไปหาแน็กไหม
มี
ไปหาแน็กหน่อยไหมหาแน็กหน่อยไหม
เบิ้ลครับ เบิ้ลครับ
หาแน็กหน่อยนะ
เบิ้ลไปแล้วไปแล้วกูได้แนวร่วมแล้วไปมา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  ได้แนวร่วมที่สำคัญเลยเว้ยเอาแล้วไปไป อันนี้เร็วอันนี้เร็วปึ๊บปึ๊บไปมา มา มา มาแล้วฉันหาทางลัดแล้วถ่ายคู่กัน เราจะได้กลับ มา
เอาเลย
มา
ดาราท่านหนึ่งนะ
เนี่ย เอา
แถลงข่าวเลยพี่นะ
สิ กาวมากาวมากาวมา
เอาไปให้พี่เบิ้ลสัมภาษณ์นะฮะ
กาวมากาวมา
เอาถ่ายด่วนถ่ายด่วนนะ
พี่เบิ้ลทำดีมากค่ะ
กาวมากาวมาโอเคดีมาก
แคปเลยฮะเพื่อนแคปเลยฮะแคปเลยฮะ แคปเลยฮะเพื่อนใครแคปได้แคปเลยฮะ แคปเลยครับผม แคปครับผม
เอา โอ้ my god
น่ารัก น่ารัก
พี่น้องพี่น้อง
น่ารัก
แล้วผมก็เตะปองกาวนะครับ เขาแค่พี่น้อง เตะปองกาวแป๊บนึง
น้องหน้าแดงมากเลยอ่ะพี่ออฟ ทำไมขุยอันหน้าแดงอ่ะ น้องหน้าแดงมากเลย
กาวหกแล้วต้องซื้อเพิ่มนะครับต้องซื้อเพิ่ม เติมมาเติมมา
วันนี้มีความสุขไหมคะ
ผมเตะปองกาวแล้วแม่อยู่ประสงค์ผมจะให้ผมซื้อเพิ่มครับ
ผมพูดไม่ออก
ใครเขินไม่มีใครเขิน
ขอเงียบแป๊บหนึ่งนะพวกคุณจะได้แคปแบบ
พูดอะไร
น่ารักน่ารักนะ
มันดีใจอ่ะ พูดไม่ออก ใจเย็นดิ ข้างล่างมีโมก้าวจอดรอยที่ โมเมนต์นี้เลยนะเขากลัวคนช็อก ผม
ขอโทษครับ
พูดไม่ออกจริงผมพูดไม่ออก ชงเข้มชงเข้ม นานๆก็ได้ฮะช็อตนี้นานๆก็ได้ฮะ5 ทุ่มก็ไหวนะ5 ทุ่มก็ไหวนะ กองสัตว์โอเคโอเคเดี๋ยวผมกั้นหายใจ
โอเค
กั้นหายใจ
แหม
ขอบคุณมากฮะขอบคุณนะฮะ โอ้ดีใจมากฮะดีใจที่ได้เห็นภาพนี้มากเลยนะ มือสั่นเนี่ยพยายามไม่ให้สั่น
โอเคยัง
ท่านผู้ชมทางบ้านบอก
สมใจอยากยัง
อย่าสั่น
สมใจอยากแล้วนะ มา ฉันทำภารกิจให้พวกเธอเสร็จแล้วนะ
มีคนทางบ้านบอกทำไมร้องไห้ ไม่ต้อง
เนี่ย
แปลกใจ
อยากได้อะไรก็ได้
แปลกใจ
กุหลาบดอกเดียวเนี่ยส่งให้ได้ไหมคนละดอกเนี่ยอะ จัดให้ทุกอย่างแล้วอะ
FC ต่อ
ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ